เฮ้ยพี่โจพี่โจ พี่โจพี่โจเขาบอกว่านายทำอะไรลงไปว่ะ
เฮ้ย
อันนี้ต้องให้โจ
เอาเลย
โจลินร้อง
ก็ต้องพี่โจแล้วแหละ
ต้องโจ
เฮ้ยพี่โจนายทำอะไรลงไป
เฮ้ยไม่เป็นไรอ่ะทำจังหวะกันเองเดี๋ยวทำจังหวะกันเอง
อ่ะเรา
ได้ two three
go
ถึง
ถึงถึง เฮ้ นายเคยให้สัญญาไว้ก่อนว่าตอนนายพาเธอไปเธอจะไม่เสียใจเราทำให้ใต้ตาเธอมันฟ้อง ว่าร้องไห้มาทั้งคืน
ไปทุกคนพร้อมกัน
Let's go นายทำอะไรลงไปทำเธอเป็นของตายเมื่อลืมเธอนายทำให้เธอเสียหายฉันจะกอดเธอไว้ แต่คงทำได้แค่คิด ก็ไม่เกี่ยวกับเธอในชีวิตสักนิดอีกแล้ว
นี่เป็นไงเราแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
จะร้องเพลงอะไรก็ร้อง
ก็คือ
เออ
ก็คือทำดนตรีเอง พี่เขาบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ช่วยดีกว่า
ใช่แต่ว่านี่ข้างหลังอะจังหวะที่โจกำลังร้องอย่างดีเลย ข้างหลัง
ทำอะไร
lip sync เหรอ
นายทำอะไรลงไป
เออเก่งนะเก่งนะ
เออ